เอาละค่ะสวัสดีจ้ามื้อนี้นะคะ ดอกอ้อเอาความธรรมชาติมาฝากพี่น้องค่ะมาเก็บเห็ดแต่ว่ามาเห็นน้ำห้วยลำธารมาแล้วก็ต้นไม้นะคะ แล้วก็ น้ำตกน้ำน้ำน้ำตกไหลลงมานะคะแบบสวยงามแห้งนะคะ พี่น้องแต่ละอยากเอาความธรรมชาติที่ดอกอ้อมาเก็บเห็ดอยู่เมืองอเมริกานะคะ มาเก็บเห็ดได้เห็ดแล้วเรียบร้อย แล้วก็มาเจอแม่น้ำห้วยลำธารสวยงามมากเลยนะคะ ดูป่าดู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 เป็นธรรมชาติสวยงามจริงๆเลยนะคะอยากให้พี่น้องในเบิ้งนะคะเพิ่มเป็นธรรมชาตินะคะ อะไรก็แบบยับยั้งไม่ได้ อะไรที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ วันนี้เอาความสวยงามของธรรมชาติที่ตอนเก็บเห็ดมาฝากพี่น้องทุกคนนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวลาไปก่อนแล้วนะคะ ดูดูดูนะคะ เก็บที่มาฝากค่ะ งามมากสวยงามมากเลยธรรมชาติ สิว้าวว้าวเข้าป่าหาเห็ดกันนะคะ มาเจอเห็ดไหมเนาะนี่เนาะอืมโอเค เดี๋ยวไปหาเห็ดกันนะคะ ว่าจะเจอไหม ค่ะตอนนี้นะคะ ดอกออกมาพอเห็ดแล้วพี่น้อง วันนี้นะคะ มาเก็บเห็ดอยู่อเมริกาค่ะ อุ้ยอันนี้หินไม่ใช่เห็ดนะ
เห็ดอยู่ไหนโชว์เห็ด
อันนี้หิน อุ้ยแต่นี่เห็ดอยู่นี่ เห็ดอยู่นี่
หือโชว์เห็ด
สิเห็ดอยู่นี่ค่ะ เห็ดอยู่นี่ ดอกใหญ่เลย อันนี้ก็บอกว่าเห็ดเป็นเห็ดเป็นยานะคะ เอาสิ
มันขมขม
ปาด
หรือป้าตรงมันใหญ่
ดู เห็ดใหญ่มากเลยพี่น้องมึงเนี่ย ใหญ่มากเลยอ่ะพี่น้อยเก็บเก็บหนึ่งดอกแล้วเฮ้ยวันนี้มาเก็บเห็ดนะคะ มาหาเห็ดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าได้เห็ดดำค่ะ เห็ดอะไรก็เอาตอนนี้เห็ดยานี่เป็นเห็ดยา
ได้เห็ดยามา มันเป็นยาชนิดหนึ่งว่ากินแล้ว
มันเป็นยานะคะ อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะได้กินเห็ดแล้วอุ้ยเดี๋ยวไปตามหาอีก
กินแล้วจะขม
เดี๋ยวไปตามหา
เออ เดินผ่านมานั่นน่ะ อืมบอกให้หาตรงนั้น โอ้ย ดอกอ้อนะ ดอกอ้อ <laughs> เดินผ่านเห็ดมาได้
แล้วตรงนี้ปีแล้วอ่ะเมหาได้สองถุงอ่ะ
อุ้ย อุ้ย ได้เจออีกแล้วนะคะพี่น้อง
อืม
เจออีกแล้ว อ้าว สวยมากเลยพี่น้อย พี่น้อย ดูดูดูพี่น้อย มสวยมากเลย สวยมากเลย
อืม โอ้มันแก่มันแก่
ตอนนี้หายเหนื่อยแล้วอะ ดูมันไม่แก่พี่น้อย อันนี้อร่อยหอมมาก
อืม
ดูดูดูพี่น้อยถ่ายมา
แล้วว่าเอาไปปิ้งมันก็ได้
นี่นี่
โอ้อันนั้นสวย
มันอยู่ซาบี้อันนั้นไม่ไม่อร่อยนะ
สวยมากสวยมาก โอ้โห
แต่อันเนี้ยแก่ไม่
ดูอันนี้อันนี้ อันนี้สวยมาก
โอ้สวยมากสวยมากอืม
ไหนอันนั้นสวยเออ แต่อันเนี้ย
โอ้ย
ไม่ใส่ไปในนั้นเอานี่
โอ้ยหนูโชคดีมากเลยอ่ะอุ้
อื ม
ยหนูดีใจมากเลย หนูอยากมาอีกอ่ะ หนูชอบมากเลย
แงะ แงะแล้วไปดึงวุกวุกวุกอยู่นั่นน่ะ
ไม่ไม่มันแงะไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันของปลอม
เอาของจริงไป
เอาของ
ไม่ใช่เอาของจริงไป อย่าเอา
โอ้ย เอาของจริงมาให้ได้ไหมอ่ะ
เออเอาของจริงไปให้เขาพี่น้อย
อุ้ย ดีใจมากเลยพี่น้อง พี่น้อยถ่ายเห็นหน้าหนูไหมเนี่ย
ไม่เห็น
กูเศร้าแห้ง
เห็นแต่หน้าเห็ด
กูเมื่อยนะเบื่อยกูเรียน จะถ่ายอะไรตอนนี้มันจบแล้ว